Hi guys, welcome to Diary. Save your key to lock days. สวัสดีค่ะ เราพบกันตอนนี้แล้ว ทุกคลิปนะคะจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ อาจจะเบื่อเพลงนะคะ แต่ว่าเพลงไม่ซ้ำกันแน่นอนค่ะ โอเค มาเลือกกุญแจกันเลย เป็นกุญแจที่ใช้เฉพาะ Diary ของเรานะ ไม่ใช่ Diary อันนี้นะคะ เราจะอ่านให้ฟังประมาณสัก3แบบนะ แบบแรกเป็นที่โรงเรียนนะคะ School look to the today. So today, hamster is the most majestic animal life is seen, and hamster is the animal like to most at hamster is the furring. Hamster is the chilling animal. The crow is look at this นะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะ จะมี Happy Birthday กันนี้ แต่ว่าอันนี้เราจะทำให้อันนี้ดูก่อนนะ เราแป๊บนึงนะคะ เป็นรูปแล้วเขาก็จะมีรูปน้องเราอยู่รูปหนึ่งอะค่ะ ที่เห็นไหมเอ่ย เมื่อกี้เห็นนั่นไหม ต่อไปเป็นกลางคืนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปธรรมดาแบบนี้ แบบนี้นะ เป็นรูปที่โคตรขี้เกียจวาดเลย แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรา อ่านได้เลยนะ พอดไว้อ่านนะคะ เราขี้เกียจอ่านมันยาว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอ ถ้าเกิดอะไรที่เราทำได้เราก็จะทำนะ เราก็จะอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ อันนี้ละกัน เรื่องความรักเราก็ไม่มีนะคะ เราก็เลยไม่ได้เขียนนะ อันสุดท้ายเขียนแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราแบบอันนี้จับคู่อะ เราก็จะจับคู่กันอย่างนี้ Yeah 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 ไม่รู้มันจะเหมาะกันหรือเปล่า โอเคนะคะ ก็จะเป็นแบบจับคู่กันอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับ ไดอารี่จังของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตกแต่งนะ เราจะให้ดูนะคะ เอาไว้ตกแต่งเปลี่ยนกุญแจ หลายแบบ มีหลายแบบนะ เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะใช้แบบนี้นะ แค่นี้ค่ะ โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวไดอารี่จังของเรานะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย